วันนี้ขอพามาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ ไม่ไกลมาก ที่นี่เขาจะมีพันธุ์สัตว์น้ำเยอะมากเราอะจำพันธุ์สัตว์น้ำไม่ได้อะทุกคน
แล้วเรา
ดูเอาเองแล้วกันนะที่รู้ๆว่ามีปลากระเบนแน่นอน
แต่
เพราะลูกเอาแต่บอกว่าแม่มาดูนี่ แล้วลูกอะคือชอบมาก วิ่งไปวิ่งมาทั้งสองคนเลยคือจับไม่ทันน่ะและที่สำคัญที่นี่เขาปล่อยให้เข้าชมฟรีนะทุกคน
และ
ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คือเข้าชมฟรีค่ะ คือเดินเข้ามาคือบรรยากาศน่ารักมาก คือมันรายล้อมไปด้วยปลาที่แปลกตาแล้วมันก็น่ารักมาก
คือ
คือตอนที่ไปอ่ะมันเย็นแล้วนะ แต่คนอ่ะก็คือยังเยอะอยู่และลูกชอบปลาตัวนี้มาก
เลย
ยืนมองไม่หยุดในเนี้ยเขาก็จะมีตู้ปลาอันใหญ่อยู่ข้างในนะคะ
แล้ว
ตรงกลางเลยอะแล้วคือปลาก็จะแหวกว่ายไปและจุดเด่นของที่นี่เลยก็คือเขามีอุโมงค์ค่ะ
มา
คือสามารถดูปลาได้แบบ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะแล้วลูกคือชอบมากเขาแบบดูตื่นตาตื่นใจมากอะอ่ะและดูความซนของลูกฉันคือวิ่งไปวิ่งมาในอุโมงค์เลยจ้า
คือ
ไปแวะชมความน่ารักของเจ้าปลาน้อยๆกันดีกว่าใครอยู่ใกล้สมุทรสาครนะแวะมาได้เลยนะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยรับรองว่าเราจะจับลูกไม่ทันแน่นอนอ่ะไม่ใช่
รับ
รับรองว่าลูกอ่ะจะชอบแน่นอนพอเราเดินออกมานอกศูนย์ใช่ไหมคะ
แล้ว
เขาก็จะมีน้องเต่าให้ดูนี่น่ารักมาก ลองแวะมานะคะ จะได้มาดูความน่ารักของเจ้าปลาและเจ้าเต่ากัน แล้วพาลูกมาดูโลกใต้น้ำกันค่ะ ลูกต้องชอบแน่ๆ